อันเพื่อนดีมีหนึ่ง ถึงจะน้อย ดีกว่าร้อยเพื่อนคิด ริษยา เหมือนเกลือดีมีน้อยด้อยราคา ยังดีกว่าน้ำเค็ม เต็มทะเล คนเราควรคบมิตรดี เพราะมิตรดีนำความสุขมาให้ คนเราไม่ควรคบคนพาล เพราะคนพาลนำความทุกข์มาให้ คบคนพาลพาลพาไปหาผิด คบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผล คบคนชั่วพาตัวให้มืดมน คบคนดีพาตนให้พ้นภัย สาธุ สาธุ